คน รถเสียอยู่เซกองเด้อ
เล็กกันยากเนาะ
คนก็จำนวนน้อย
ว่าก็จะ
ประมาณนี้ รถเสียทุกคนรถเสียคนประมาณสี่สิบนี่เนาะ สบายดีทุกคนเด้อ บรรยากาศอยู่เซกองทุกคน
แน่จัว
สัญญาณบ่มีตอนนี้เนาะอยู่เซกองเด้อ
เออ
สบายดีสบายดี นี่ทางผู้บ้าน รถเสียทุกคน
เอาละหลอด
โอ้ลาเตเต ตยู อาเจียง
สบายดีเด้อ
คาตีเอาเลยยกบิ๊กที่ไหนลอง กระดุม
ก็ได้ไม่เคย อะไรดอดมันเคยดอดอาหาร
สวนมันเขาทุกคนเนาะ บรรยากาศดีขนาดโอ้
อืม ตังยุ่งยุ่งแต่
สำนี้ก่อนทุกคน การไลฟ์สดของเราก็ได้เนาะ